สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกันทุกเช้านะคะ กับปูเป้พักขนันในช่วงประเด็นสังคม เช้านี้จะชวนคุณผู้ชมนะคะ มาร่วมพูดคุยกันถึงวิธีการรับมือกับ Fake News ค่ะ ซึ่ง Fake News นะคะ แปลตรงตัวก็คือข่าวปลอมนั่นเอง แต่ต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้นอกเหนือจากข่าวปลอมแล้วนะคะ ยังรวมถึงการบิดเบือนข้อมูล การนำเข้าข้อมูลเท็จต่างๆนะคะ ซึ่งมาในหลากหลายรูปแบบแล้วก็มาในหลายช่องทางนะคะ อย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของอินโฟกราฟิกบ้าง ในเรื่องของคลิปวิดีโอบ้าง หรือแม้แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีการรวมตัวกันเป็นแก๊ง call center แล้วก็นำเอาข้อมูลเท็จนะคะ โทรมาหาเราหลอกให้เราโอนเงินไปก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะทำอย่างไรให้เราทุกคนเป็นพลเมืองตื่นรู้ สามารถที่จะรู้เท่ารู้ทันนะคะ ในส่วนของ Fake News ต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา ดังนั้นเช้านี้ค่ะจะชวนคุณผู้ชมนะคะ มาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษของเรา เช้านี้ขอต้อนรับคุณธนกรศรีสุขใส ผู้จัดการสำนักงานกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สวัสดีค่ะ คุณธนกร
สวัสดีครับปูเป้ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะวันนี้ ค่ะ วันนี้ขอความรู้สักนิดนึงนะคะ ในฐานะที่คุณธนกรอยู่ในแวดวงของสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าเวลาที่ใครสักคนหนึ่งจะรับข้อมูลเข้ามาเนี่ยนะคะ ตามหลักประชาสัมพันธ์แล้วเขาจะรับตามกลุ่มความเชื่อของเขา คือถ้าเป็นตรงกับความเชื่อของเราไม่รู้แหละว่าจริงหรือเท็จ แต่เราเชื่อไปแล้วก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นเราพร้อมที่จะเชื่อทันที ตรงนี้นี่เราจะจัดการกับชุดความเชื่อของเรายังไงดีคะอย่างนี้
โอ้ยากมาก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่ปูเป้พูดถูกเลย คนเนี่ยจะเปิดรับข้อมูลข่าวสารเนี่ยตามจริตของตัวเอง
ค่ะ
นะชอบแบบไหนเชื่อแบบไหนเนี่ย ก็จะมีความโน้มเอียงที่จะ ให้ความสำคัญกับข้อมูลข่าวสารประเภทนั้น
อืม ค่ะ
ให้ความสำคัญอันแรกก็คือว่า
ค่ะ
<coughs> ก็คือเชื่อไปก่อน
ค่ะ
เนาะ
คือเชื่อไปก่อนเลยเนาะค่ะ
<coughs> โทษทีเชื่อไปก่อนเลยนะครับว่า อันเนี้ยต้องใช่แน่นะพอเชื่อปุ๊บก็รีบแชร์เลยซึ่งทุกวันเนี่ยมีข้อมูลพวกนี้เป็นจำนวนมหาศาลเลย
อืม ค่ะ ค่ะอ๋ออย่างนี้ถ้าหากว่าถ้าเราจะขอยับยั้งชั่งใจสักนิดนึงนะคะว่าเข้ามาถึงแม้มันจะตรงกับชุดความเชื่อของเราตรงกับประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยแล้วเราจะตรวจสอบได้ยังไงคะว่าเอ๊ะข้อมูลที่อยู่ตรงหน้าเราหลากหลายช่องทางเนี่ยมันจริงหรือมันเท็จเราจะตรวจสอบได้ยังไงบ้างคะ
ใช่ ง่ายๆเลยเมื่อเช้าเนี่ยก่อนที่มาเข้ารายการ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมก็มีในกลุ่มเนี่ยเขาก็ส่งข่าว เรื่องอีลอน มัสก์
อ่า
ไปซื้อทวิตเตอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็ดูข่าวแล้วว่าก็ซื้อแล้ว
ค่ะ
นะครับบรรลุข้อตกลงแล้วแต่ว่านโยบายของเขาเนี่ยเรายังไม่เห็นการแถลงนโยบายอย่างเป็นทางการ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเมื่อเช้าก็มีคนที่ เอา คล้ายๆกลึง ข่าวสั้นเนี่ยที่เป็นภาษาไทยแปลมาว่า
ค่ะ
อีลอน มัสก์ประกาศนะครับจะทำ
ค่ะ
นโยบายในการบริหารจัดการทวิตเตอร์นะครับซึ่ง
ค่ะ
อันหนึ่งในนั้นก็คือว่าต้องการที่จะให้ผู้ใช้ทวิตเตอร์เนี่ยได้แสดงตัวตนนะครับไม่เปิดโอกาสให้พวกที่มันเป็นอวตารหรือพวกหลุมดำทั้งหลายเนี่ยได้สร้างบัญชีปลอมขึ้นมาในทวิตเตอร์เพื่อจะทำให้
อืม ค่ะ อา
ทวิตเตอร์เนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เราอ่านแค่นี้เนี่ยเรา น่าจะเชื่อไหมน่าเชื่อไหม
อืม นั่นน่ะสิคะเพราะว่ามันออกมาแหมหลังจากที่อีลอน
น่าเชื่อใช่ไหม
มัสก์ประกาศทันทีเลยนะคะ
ใช่ถูกต้องแต่ว่าตอนท้ายเนี่ยมันมีลิงก์อยู่
ค่ะ
นะครับมันมีลิงก์ที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่ไอ้เราก็คลิกไปดูลิงก์เราอยากดูต้นฉบับของมันจริงๆอ่ะต้นตอมันจริงๆอ่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่ากดเข้าไปในลิงก์ปุ๊บเนี่ยมันเข้าไม่ได้
อา โอ้
พอเข้าไม่ได้ปุ๊บเนี่ยลิงก์นี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
เว็บไซต์ธุรกิจโดยตรงหรือว่าเรื่องการข่าวโดยตรง
ค่ะ
ก็พอดีเรามาถึงเนี่ยตัวเองก็มาถึงรายการก่อน
ค่ะ
ก็ส่วนตัวก็คือว่าอันนี้ยังไม่เชื่อนะ
อื
ยังไม่แชร์ต่อและไม่เชื่อด้วยว่านี่เป็นนโยบายของอีลอน
ม ค่ะ
มัสก์อยากจะตรวจสอบต้นตอจริงๆเพราะต้นตอจริงๆเนี่ยมันดูไม่ยากเนี่ยมีเวลาออกจากรายการก็ไปเช็คจากเว็บไซต์ภาษาอังกฤษก็เจอแล้วเพราะเรื่องแรกเลยนะอยากให้อย่าเพิ่งเชื่อเอ๊ะไว้ก่อน
อืม อืม โอ้ ค่ะ เอ๊ะไว้ก่อนนะคะ
ไม่ว่ามันจะดูน่าเชื่อถือแค่ไหนก็ตามนะครับ
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้คุณธนกรคะเวลาที่เป็นข้อมูลดีๆข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยคนเนี่ยนะคะจะลังเลใจเอ๊ะเชื่อดีไหมแต่พอเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลปลอมข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเนี่ยคนนี่พร้อมที่จะเชื่อทันทีเลยเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆเลยนะคะ
ครับ ไอ้ทวดที่เรา
ค่ะ
รู้สึกว่ามัน น่าจะถูกต้องมันมีความสมเหตุสมผล
อ่า
อันนี้ยิ่งอันตรายเลยจริงๆเนี่ยในตะวันออกเราเนี่ยโดยเฉพาะคนพุทธเนี่ยก็
อืม
พระพุทธเจ้าสอนมาตั้งแต่
ใช่
สมัยพุทธกาลแล้วเรื่องของกาลามสูตรอย่าเชื่อเพราะว่า
ค่ะ เขาพูดต่อๆกันมาอืม
คนพูดน่าเชื่อถืออย่าเชื่อเพราะว่ามันมีหลักทฤษฎีรองรับ
ค่ะค่ะ
นะอย่าเชื่อเพราะมีการอ้างอิงตำราอะไรพวกนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่สำคัญที่สุดคือเอ๊ะไว้ก่อนตั้งข้อสงสัยไว้ก่อน
อืม ค่ะ
ปูเป้สังเกตไหมว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราทำข่าวเนี่ย การวงการข่าวเนี่ยเราจะแข่งขันกันที่ความเร็ว
ใช่ค่ะ
ใครเร็วกว่าคนนั้นจะได้เปรียบในแง่ของการแข่งขันในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารทุกวันนี้
ค่ะ อืม
ความเร็วเนี่ย มันต่างกันแค่อาจจะ3 นาที5 นาทีแป๊บเดียวนะมีคนโพสต์ข่าวปลอมมาถ้าไปกระทบหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยไม่เกิน5
ใช่
นาทีเนี่ยเขาก็ออกมาแก้ข่าวว่าไม่ใช่อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราไม่ได้แข่งกันที่ความเร็ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราต้องแข่งกันที่ความถูกต้อง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอข้อมูลข่าวสารในแต่ละวัน
อืม
ให้ตั้งหลักไว้ก่อนว่า
ค่ะ
มันจะน่าเชื่อถือแค่ไหนก็ตามแต่มันอาจจะเป็นข่าวปลอมนะมันอาจจะไม่ถูกต้องนะ
ค่ะ เนาะ ใช่ค่ะ ก็เราไม่ได้แข่งกันที่เรื่องของความเร็วและนะคะไม่ได้แข่งกันที่เรื่องของ rapid และแต่แข่งกันที่เรื่องของความถูกต้องหรือว่า right นั่นเองและที่สำคัญข่าวอะไรก็ตามนะคะต้องมี responsibility ด้วยก็คือเมื่อส่งออกมาแล้วเนี่ยต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในสังคมเพราะฉะนั้นขออนุญาตเรียนถามคุณธนกรสักนิดหนึ่งว่าคนที่เขาลุกขึ้นมาทำ
ครับ
fake news เนี่ยเขาทำทำไมเขาได้อะไรอะคะ
เนี่ยเป็นที่มาของเชิง ในเชิงทฤษฎีเนี่ย
ค่ะ
ฝรั่งก็ศึกษาเรื่องนี้เนาะ
ค่ะ
ซึ่งเมืองไทยเราก็เอามาใช้
อืม
คือเขาก็ไปศึกษาลักษณะของ จะเรียกว่า fake news ก็ได้
ค่ะ
มันมีอยู่3ระดับ
ค่ะ
ระดับแรกก็คือเป็น misinformation
อืม
MIS
MIS Miss
เขาแบบว่าข้อมูลที่มันคือผิดพลาดเอาพูดง่ายๆมันไม่ตรง
อ๋อ ค่ะ
นะครับข้อที่จริงเป็นอีกอย่างหนึ่ง เนาะ
อืม
เช่นว่าอันเนี้ยเป็นลูกเสือแต่ไป present ว่าเป็นลูกแมวอย่างนี้เอาง่ายๆนะยกตัวอย่างง่ายๆ
อ่า อ่า คืออาจจะไม่ได้ตั้งใจ
เจตนาก็อาจจะมีทั้งตั้งใจหรือนิดหน่อยหรือว่าโดยส่วนใหญ่จะไม่ตั้งใจ
อืม ค่ะ ไม่ตั้งใจค่ะ
แต่ในระดับที่มันสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น disinformation
DIS this
DIS dis
ค่ะ
อันเนี้ยคือเป็นการบิดเบือนละ
อืม
บิดเบือนเนี่ยแปลว่าต้องจงใจละ
ค่ะอันนี้คือรู้ทั้งรู้แต่ยังทำอืม
ทำให้เกิดความเข้าใจผิด ใช่เหตุการณ์ภาพเนี่ยอีกที่หนึ่งเนี่ยแต่ว่าเอานำเสนอแล้วไปบรรยายนำบอกอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วจงใจให้เกิดความเข้าใจผิดเห็นไหมคนเขา
โอ้
ตื่นตัวกัน
อ่า
มากในเรื่องนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ระดับที่3เนี่ยอันนี้เป็นระดับที่เรียกว่าน่ากลัวมากก็คือเป็นมัน
ค่ะ ค่ะ
information
ค่ะ
MAL
ค่ะ
inform ตามด้วย information นะครับ เรื่องนี้เนี่ยเราก็ ในเมืองไทยเนี่ยเรา กองทุนเราเองนะครับเราก็ทำงานร่วมกับ 3-4 หน่วยงานจริงๆแล้ว
ค่ะ
หลายหน่วยงานอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเราก็ทำเอาข้อมูลที่หน่วยงานที่ตรวจสอบข่าวปลอมในประเทศไทยใน3หน่วยงาน
โอ้
หน่วยงานแรกก็คือศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ค่ะ
นะครับหน่วยงานศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์เนี่ย ก็ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนอยู่
ค่ะ
นะครับอันที่2คือศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยกระทรวงดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับและอันที่3คือ โคแฟกประเทศไทยซึ่งเป็นองค์กรภาคประชาสังคม
อืม ค่ะ
3หน่วยงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะสามหน่วยงานนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นที่พึ่งพาของประชาชนค่ะ
<coughs> เขามีหน้าที่ในการ รับเรื่อง
ค่ะ
ร้องเรียนให้ตรวจสอบข่าว
อืม ค่ะ
นะครับเราก็เลยไปเก็บข้อมูลที่เขารับเรื่องมาตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยในช่วงเดือนมกราคม
อ่า ค่ะ
ถึงมิถุนายนเอา6เดือนเลย
ค่ะ อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
นะ จาก3หน่วยงานเนี่ยรวมเคสได้3หน่วยงานเนี่ยขออนุญาตไม่ไปลงเคสว่าแต่ละหน่วยงานไหนเท่าไหร่แต่ทั้ง3หน่วยงานเนี่ยรวมเคสได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
1,585 เคส
โอ้โหก็ไม่น้อยเลยนะ
นะ ทีเนี้ยไอ้ร้องมาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะผิดหรือว่ามันจะเป็น
ค่ะ อ่า
fake news นึกออกไหมครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเมื่อร้องมาแล้วเนี่ยเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบของทั้ง3หน่วยงานเนี่ย ปูเป้เชื่อไหม จาก 1,585 นะครับ
ค่ะ
ที่ร้องมาพบว่า 908 เคสเนี่ย จริงตามร้องเลย
โอ
ก็คือเป็น fake news
้ ค่ะ
อันนี้คือน่าตกใจมากเลย
อืม
แปลว่าหนึ่งเนี่ยศูนย์ที่ทำอยู่ ก็มีความน่าเชื่อถือแล้วก็ตรวจสอบข่าวได้จริง นะครับอันที่สองเนี่ยไอ้เรื่องที่เป็น fake news เนี่ยหรือจะเรียกว่าเป็น disinformation เนี่ยมันเยอะมากเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ปีที่แล้วเราก็เจอโควิดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าลงไปดูว่าแต่ละเคสอีก นะครับจาก908เคสเนี่ย มันเป็นเคสที่เกี่ยวกับ fake news เรื่องโควิด
ค่ะ
วัคซีนเนี่ย
อืม
ประมาณ40กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ367เคส
อืม
นะครับอันดับหนึ่งเลย แปลว่าในวันที่เรามีปัญหาในเชิงสถานการณ์หนึ่งหนึ่งเนี่ยให้พึงตระหนักเลย ว่าวันนี้เรามีเรื่องโควิดเนี่ย
อืม
ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิดเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนเนี่ย
ค่ะ
มันเยอะมาก
ค่ะ
นะครับเช่นเดียวกันถ้าวันหนึ่งเรามีปัญหาเรื่องภัยพิบัติเนี่ย
อืม
ข้อมูลปัญหาเกี่ยวกับภัยพิบัติมันก็จะ เยอะ มาเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องที่สองก็คือว่าที่เป็น fake news อันดับสองเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
เรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนแล้วก็ลึกซึ้งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง
อืม คนพร้อมเชื่อเลยนะคะ
คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
ผมเองเนี่ยใช้คำว่ามีภาวะที่ร่างกายอ่อนแอมีโรคเนี่ย
ค่ะ
คนทุกคนรักชีวิต
ใช่
รักตัวกลัวตายป่วยก็อยากจะไปหาหมออยากจะรักษาให้หาย
อืม
เพียรพยายามแล้วถ้า มีใครบอกว่าหมอนั่นดีที่โน่นดีที่นี่ยาดีสมุนไพรนี่ดีเนี่ย
อ่า ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีอะไรจะสูญเสียอีกแล้ว
อืม
ก็ ลองเสี่ยงดีกว่าที่จะอยู่เฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
ปูเป้นึกออกไหม
นึกออกค่ะ
เพราะมันเป็นการเปิดโอกาสเนี่ยมันเป็นการเปิดพื้นที่
โอ
ให้กับพวกข้อมูลข่าวลวงข่าวปลอมโดยเฉพาะข่าวปลอมด้านสุขภาพ
้ ค่ะ
ที่หลอกเพื่อจะขายสินค้าและก็ไป
อืม
แสวงหากำไรงามๆเนี่ยทำงานได้ดีมากเลย
โอ้
อันนี้น่ากลัวมาก
ค่ะ
อันนี้เป็นอันดับสองเลยที่มาแล้วจริงๆเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยก็ยังมีอยู่ตลอด
ค่ะ
แล้วก็อันดับสามก็เรื่องอื่นๆปัญหาเรื่องเศรษฐกิจสังคมก็รวมๆกันไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้น อยากจะบอกท่านผู้ชมทุกคนเลยว่าเราตื่นขึ้นมาเนี่ยทุกคนอยู่กับ
ค่ะ
ข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
เราอยู่กับสมาร์ทโฟน คนไทยเนี่ยลองถามลองนึกดูว่าเอ๊ะสถิติที่เขาเก็บข้อมูลเนี่ยบอกว่าคนไทยแต่ละคนโดยเฉลี่ยนะ
ค่ะ
เราใช้ชีวิตอยู่กับ สมาร์ทโฟนเนี่ยวันละ10 กว่าชั่วโมง 11 ชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้นเอ๊ะส่วนตัวเราเองเนี่ยเราใช้มันเท่าไหร่
ค่ะ
นะบางยี่ห้อมันก็จะมี การ จับเวลามาให้เราเลยว่า
ค่ะ
วันนี้คุณใช้เท่าไหร่สัปดาห์นี้คุณอยู่กับทัชสกรีนเท่าไหร่อยู่กับหน้าจอเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้น
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นข้อมูลที่ไม่มีคนโต้แย้งนะครับเพราะว่าอย่าง
ค่ะ
Facebook นะวันนี้เรามีผู้ใช้อยู่49 ล้านบัญชีเกือบ50 ล้านบัญชี นะครับ LINE เนี่ย Facebook นี่เราเป็นอันดับ8อันดับ7ของโลกนะครับ
ค่ะ
LINE ก็มี45 ล้านบัญชี
อา
เราใช้สื่อสังคมออนไลน์เยอะมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่ ข้อมูลข่าวสารทั้งดี ทั้งไม่ดีทั้งบวกลบนะครับที่จริงบ้างไม่จริงบ้างไหลเข้ามาสู่เราในแต่ละวันเนี่ยมันเยอะมาก
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ถามว่า แล้วเราจะอยู่กับมันได้อย่างไร
นั่นสิคะเพราะว่าวันๆหนึ่งเนี่ยเราเปิดรับข้อมูลข่าวสารบางทีเราแยกแยะไม่ได้อันนี้จริงไม่จริงแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ข้อมูลที่ถาโถมเข้ามาหาเรานั้นอันไหนจริงอันไหนปลอมบ้างอะคะ
ใช่ ครับก่อนที่จะไปอันไหนจริงอันไหนปลอมก็ ซึ่งมีหลักสูตรอยู่นะครับว่าการตรวจสอบเนี่ยต้องทำยังไงแต่ผมขอพูดตรงนี้ก่อนว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
มีความพยายามที่หลายท่านเนี่ยหรือหลายหน่วยงานจะใช้มาตรการทางกฎหมาย ถามว่าข้อมูลพวกนี้มันผิดกฎหมายไหม
อืม
นะครับจริงๆก็ผิดกฎหมายเนาะ
ค่ะ
ถ้าเรื่องหมิ่นประมาทเนี่ยถ้ามันเป็นมัน disinformation หรือ malinformation เนี่ยเข้าข่ายหมิ่นประมาทก็ผิดกฎหมาย
ค่ะ
ทั้งอาญานะครับหมิ่นประมาทนะครับกฎหมายแพ่งคือละเมิดทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับแล้วก็ยังผิดพรบคอม
อืม
นะครับมาตรา 14 นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เกิดความเสียหายด้วย
ช่วงนี้ได้ยินบ่อยนะข้อหานี้ค่ะ
ใช่ แต่ว่ามาตรการทางกฎหมาย ทำยากมาก
โอ้
นะครับทำยากมาก เหมือนกับเราวันนี้เราอยู่เจอโควิดเนี่ยถามว่าเราควบคุมโควิดเราทำได้ไหม ยากมากเลยโควิดต้องอยู่กับเราสิ่งที่เรากำลังทำอยู่วันนี้คืออะไรก็คือทุกคน
ค่ะ
มีมาตรการในการอยู่กับโควิดในการป้องกันในการดูแลตัวเองเหมือนกันเลยว่ากับเราอยู่ กับข้อมูลข่าวลวงข่าวปลอมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาโยงมาสู่ที่ปูเป้ถามไง
ค่ะ
ว่าแล้วเราจะรู้มันได้ยังไง
ค่ะ
ข้อแรกก่อนก็คือเมื่อกี้พูดไปตั้งแต่ต้นเลยว่า
ค่ะ
หนึ่งต้องไม่เชื่อ
อาต้องไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อไว้ก่อน อย่าใจร้อนอย่ารีบด่วนสรุปเด็ดขาดเอ๊ะไว้ก่อน
อืมเอ๊ะไว้ก่อน
เอ๊ะเนี่ยมันเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์เลย
ค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสามเอ๊ะเลย
อา ค่ะ
นะครับ หนึ่งไม่เชื่อไว้ก่อนสองเนี่ย
ค่ะ
ก็ตรวจสอบด้วยตัวเองก่อนเช่น
อืม
ถ้ามี ส่งเป็นข้อมูลมาลองดูซิว่ามันมีวัน เดือนปีอยู่ไหม
อืม
ถ้าไม่มีวันเดือนปีไม่มีแหล่งบทความนี้ไม่รู้ใครเขียน
โอ้
อันนี้โยนทิ้งเลย
หาที่มาไม่ได้ค่ะ
ใช่ครับ แต่ถ้ามีคนเขียนนะครับ จะเป็นชื่อไทยชื่อฝรั่งเนี่ยเดี๋ยวนี้หาได้หมดเลยนะครับ
อ่า อ่า
จะเป็นมิสเตอร์ โจเซฟนะ
ค่ะ
หรือใครก็แล้วแต่นายกนายขอเราสามารถ search ชื่อเขา
อืม
เข้าไปในอินเทอร์เน็ตนี่
ค่ะใช่
ง่าย ๆเลย จะบอกเลยว่านักวิชาการคนนี้อยู่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะ คณะอะไร เป็น ทำงานอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหนมีงานวิจัยอะไรบ้าง
อืม
เอาปรากฏว่ามีตัวตนจริง
อ่าแต่เขาไม่ได้เขียน
แต่เขาไม่ได้เขียน
อ่าก็มี
ถ้าอย่างนั้นก็แล้วใครเขียนลองกลับไปดูซิว่า
ค่ะ
ลองไปแปล ชื่อที่เขาแปลมาเป็นภาษาไทยแปลกลับไปเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
อันนี้สำหรับคนทั่วไปนี่ผมก็คิดว่าทำได้นะตอนนี้มันก็แปลอะไรกันได้ง่ายๆก็ลอง search ดู
ค่ะ
แล้วมันจะเจอต้นตอจริง หรืออาจจะไม่เจออะไรเลยนี่เป็นต้น วันวิธีการตรวจสอบเนี่ยนะจริง ๆ แล้วไอ้ตัวสมาร์ทโฟนปูเป้
ค่ะ
มันมีประโยชน์ที่เราใช้ในการสร้างสรรค์หรือทำการแสวงหาความรู้ได้เยอะมากเลย
ค่ะ
มันบอกทุกอย่างกับเรา ปัญหาว่าเราบางที แค่มีลิงก์อยู่ข้างล่างเนี่ย เรายังไม่กดเลยอ่ะ
อืม
เราเชื่อไปแล้ว เราไม่กดลิงก์เลย
ค่ะ
ลิงก์เนี่ยดูให้มันน่าเชื่อถือ เหมือนในพวกข้อความสแปมเห็นไหม
ค่ะ
ข้อความสแปมเนี่ยใช้องค์กร ของหน่วยงานที่เขา
โอ้เห็นตราราชการนี่เราเชื่อแล้ว
ต้องการที่ เขาเอาหน่วยงานเช่นธนาคารหนึ่งเอา SCB เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สแปมเข้ามาบ่อยมากเลย ซึ่ง SCB เขาก็ซีเรียสมากในเรื่องนี้เพราะว่าแล้วเขาก็พยายามส่งข้อความ
อืม
เขาจะไม่ใช้คำว่า SCB เวลาเขาส่งข้อความเขาจะใช้เบอร์โทรเลย
ค่ะ
02 เลข 7 ตัวนี่เหมือนกันหมด แต่สแปมทำไงก็คือหัวเนี่ยใช้ชื่อธนาคารเขา ข้างในเนี่ยมันจะใส่ลิงก์ที่จะต้องการดูดข้อมูล
อืม
และปิดท้ายด้วย เบอร์โทรศัพท์ของธนาคารนั่นแหละ
ค่ะ
หัวท้ายเนี่ยมันน่าเชื่อถือมากเลย
ค่ะ
ดูสิมันทำให้แบบคนถ้าเผลอไปเนี่ยนะ
อ่า
โอ้ยคุณได้รับสิทธิพิเศษในการที่จะได้
ค่ะ
สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสุด
ค่ะค่ะ
ช่วงนี้คนร้อนเงินอยู่
เนาะบางทีมันอยู่ในช่วงนี้
คนกำลังหาวงเงินอยู่
ค่ะค่ะ
ถ้าเผลอกดไปปึ้ง
ค่ะ
โอ้โห ดูดข้อมูลเลยอย่างนี้เป็นต้น
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันถูกห่อหุ้มว่าไอ้ข้อมูลเนี่ย อันแรกจริง อันท้ายจริง
ค่ะ
แต่ตัวกลางเนี่ยคือตัวอันตรายเลย
ค่ะ
ดูดไปอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าหนึ่งเอ๊ะก่อนสองเนี่ยลองทำด้วยตัวเอง
อืม
คุณใช้สมาร์ทโฟนนี่แหละ
ค่ะ
ในการตรวจสอบดูผู้เขียน
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณ search หาผู้เขียนเลย
ค่ะ
เหมือนปูเป้ สมมติวันหนึ่งเนี่ย ระแวงว่าคุณสามีเนี่ยจะไปนอกใจหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ปูเป้ก็ลงมือเช็คเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ดูโน่นดูนี่ง่าย ๆ เลยเหมือนกับเราระแวงว่าข่าวเนี่ยมันไม่ถูกต้องเนี่ย
อ๋อคือก็ต้องทำตัวเป็นนักสืบสักนิดหนึ่งอะนะคะ
เราต้องนักสืบนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีตัวละครหลักของข้อมูลเป็นคน
ค่ะ
search หาคน
อ่าอ่า
ตัวข้อมูลหลักเป็นสถานที่ search หาสถานที่
ค่ะ
ข้อมูลหลักเป็นเหตุการณ์ search หาเหตุการณ์
ค่ะ
เป็นบทความเป็นอะไรก็ได้เราตรวจสอบได้หมด
อ่า
แล้วถ้าสมมติว่าพอผ่านขั้นตอนที่สองมาแล้วเนี่ยเราเช็คด้วยตัวเอง
ค่ะ
เราก็เช็คหนึ่งแหล่งแล้วเราเริ่มเชื่อใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่าเพิ่งวางใจ
อ๋อ
ตรวจสอบสัก 2-3 แหล่ง
ค่ะ
อันที่สี่ อันนี้ก็เรียกอันที่สี่ก็ขี้เกียจอ่ะหนึ่งก็ไม่อยากทำสองก็ไม่อยากทำสามก็ไม่อยากทำโทรหาผู้เชี่ยวชาญ
อืมอืม ค่ะ
นะผู้เชี่ยวชาญวันนี้ก็มีบริการเยอะมากอย่างกองทุนเองก็มี
อืม ค่ะ
นะวันนี้ก็มี เราเปิด Facebook สื่อสารประชาชนก็รับ
ค่ะ
บริการในการตรวจสอบ ข่าวลวงข่าวปลอมด้วยนะครับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม DE เขาก็ยังทำงานอยู่
ค่ะ
นะครับชัวร์ก่อนแชร์ก็ยังทำงานอยู่โกแฟกประเทศไทยหรือที่ทีมน้องๆกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อันนี้คือเขาเรียกว่าตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญ
อืม ค่ะ
เอาไม่ตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญเสร็จแล้วก็ ไม่รู้ทำไงต่อก็
อ่า
รอนั่งเฉยๆยังไม่เชื่อไม่ทำอะไรเลย ผ่านไปสัก10 นาที
ค่ะ
20 นาที เดี๋ยวมันจะมีเรื่องเดียวกันเนี่ย
มาในอีก
โผล่ขึ้นมา
หลายหลากหลายรูปแบบ
นั่งเฉยๆเลยโดยการรอไม่ใช่มันจะมีข้อมูลจริงเนี่ย
อืมค่ะ อาความจริงจะปรากฏ
ที่ยืนยันเนี่ยมันจะปรากฏออกมา
อืมค่ะ
พอเว็บข่าวสมมติว่าเอาไทยพีบีเอสออกข่าว
ค่ะ
ก็ เป็นหน่วยงานที่เราเชื่อถือ เราก็ไม่ต้องตรวจแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าตอนแรกเนี่ย เห็นไหมว่าเว็บข่าวก็ไม่ออก
อา
สถานีองค์กรอะไรต่างๆก็ยังไม่ออกอันเนี้ยไม่ต้องทำ1
ค่ะค่ะค่ะ
2 3 4ไปทำ5อย่างเดียวเลยคือนั่งรอแล้วก็ดูเว็บข่าวที่เราใช้ประจำซึ่งทุกคนก็โหลดแอปพลิเคชันอยู่แล้ว
ค่ะ นั่งรอ ค่ะค่ะ
ยากไหม
อืมก็ไม่ยาก
ง่ายนะ ง่ายๆเลยแต่ว่า
เหมือนจะ
เชื่ออย่างที่บอก
เหมือนจะง่ายแต่ทำยากค่ะ
มันทำยากเพราะอย่างที่บอกว่าคนเรามีจริตอยู่
พร้อมจะเชื่อ
แล้วความไวในการแชร์เนี่ย
อืม
มัน โอ้มันเป็นพฤติกรรมรวมหมู่นะที่คนไทยแบบมีพฤติกรรมแบบนี้เยอะมากเลย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ คุณธนกรคะมันจะมีอย่างนี้ค่ะมันจะมีบางทีมีข้อมูลเข้ามานะแล้วเขาก็จะบอกว่าอันนี้ถือเป็นข้อมูลลับไม่มีใครรู้เลยนี่โอ้โหนี่คนวงในเท่านั้นพอพูดว่าวงในเท่านั้นเรานี่คือพร้อมจะเชื่อทันทีเลยค่ะคุณธนกรอันนี้นี่ถือว่าอันตรายมากๆเลยนะคะ
วงในส่วนใหญ่จะเป็นหวยด้วย
วงในนะคะ อ๋อ ค่ะ
เลขเด็ด
ค่ะ
มีแบบนี้นะนี่นอกจากวงใน
ค่ะ
เนี่ยถ้าวงในจริงมันไม่ออกมา
อ๋อนะเราก็ต้อง
มันไม่ออกมา
เนาะ
แล้วก็พวกหวยนี่ให้ระวังมันจะ โยงไปสู่ เว็บการพนัน
โอ
ไอ้พว้กวงในทั้งหลายสักพักเนี่ยมันจะดึงไปสู่เพราะมันกระต่อมคนที่แบบเป็นนักเสี่ยงโชค
ค่ะค่ะค่ะ อ่า
นะครับ ดึงไปสู่วงการพนัน แล้วก็ยังมีแบบนี้อีกแบบนะแบบประเภท
ค่ะ
ไอ้คนขาดสายมู
อ่ายังไงคะ
ชอบไหว้พระใช่ไหม
ใช
ชอบ่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่า
แบบเนี้ย โอ้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยเนี่ยมีคนเชื่อแล้วรีบแชร์
ค่ะ
นะ
อืม
ให้แชร์ไป8 กลุ่มและชีวิตจะดีขึ้น
<laughs> อันนี้เจอบ่อยเออเจอทุกวันค่ะ <laughs> ก็ไม่ส่งต่อ
เจอไหม ลบทิ้งไหม อย่าส่งต่อเด็ดขาด
อืม
เฮ้ยคนชีวิตเนี่ยมันจะดีหรือมันจะเลวเนี่ยเพราะแชร์หรือไม่แชร์เหรอ
เออ
โอ้แบบเนี้ยมันบางทีแต่คนส่วนใหญ่เชื่อ
แต่บางคนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยก็ส่งต่อมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
มันเสียหายเพราะว่า
อ๋อ
เรื่องมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
ค่ะค่ะเนาะ
แล้วก็ถึงมีประโยชน์ก็ไอ้วิธีที่ไปเหมือนกับเชิงข่มขู่ให้คนกลัว
ค่ะค่ะ
เราต้องเชื่อในหลักอิทัปปัจจยตานะ
ค่ะ
มันต้องมีเหตุที่คนมันจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องมีเหตุที่ทำ1
ค่ะ ค่ะ
2 3 4
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรือว่าจะล้มเหลวมันก็ต้องมีเหตุไม่ใช่ว่า คุณจะโชคดีหรือจะโชคร้ายเนี่ยเพราะการแชร์หรือการไม่แชร์อย่างนี้เป็นต้น
อ่า ได้ ค่ะ คุณธนกรคะวันนี้มีคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่แล้วก็ถามมานะคะว่ามีการที่คนสร้างข่าวปลอมเพื่อหวังยอดไลค์ยอดแชร์หรือเปล่ายิ่งคนยิ่งแชร์เยอะยิ่งดีอันนี้มีส่วนไหมคะ
ชัดเจนมากเลย เพราะว่าการมียอดไลค์ยอดแชร์เนี่ย
อืม
มันเป็นเรตติ้งมีคนเข้าถึงข้อมูลคุณเยอะมันมีผลประโยชน์ทางธุรกิจอยู่
ค่ะ อืม
แพลตฟอร์มเองก็ได้ขายโฆษณาในแพลตฟอร์มของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
คนที่ใช้ช่องทางของตัวเองบัญชีของตัวเองในการขายสินค้า
ค่ะ
ก็จะทำให้การขายสินค้าได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผม
อืม เนาะ
ดีมากเลยครับเป็นคำถามที่ดีเลย
ค่ะ อ่า
ว่าข่าวลวงข่าวปลอมส่วนหนึ่งเนี่ยที่มันเจริญงอกงามดีมากเติบโตดีมากเนี่ยเพราะเบื้องหลังเนี่ยมันมีผลประโยชน์ทางธุรกิจอยู่
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ อ๋อนั่นไงเพราะฉะนั้น
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราเชื่อไปแล้วแต่อย่าลืมว่ามันมีคนได้สตังค์
อ๋อ
นะครับ1กดไลค์2กดแชร์อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมีผลประโยชน์ทางธุรกิจหมดเลย
ค่ะ โอ้ ค่ะ ใช่โอ้ก็ต้องบอกว่าวันนี้คุณผู้ชมค่ะเรื่องของ Fake News หรือว่าข่าวปลอมเนี่ยให้คุยได้เป็นวันๆนะคะยังมีวิธีการอีกมากมายเสียดายวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเช้านี้ต้องขอขอบคุณคุณธนกรศรีสุขใสผู้จัดการสำนักงานกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์หวังว่าคงได้มีโอกาสมาพูดคุยเรื่องอื่นๆต่อไปขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าบนโลกออนไลน์นะคะมีข้อมูลมากมายเลยค่ะและเราเองก็เป็นทั้งผู้รับและก็ผู้ผลิตสื่อนะคะดังนั้นวันนี้เราทุกคนควรจะเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันแล้วก็รู้เท่าทันสื่อนะคะไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบให้รอบคอบตรวจสอบให้รอบด้านเลือกใช้เลือกแชร์แล้วก็เช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะแชร์นั่นเองนะคะลุกขึ้นมาเป็นพลเมืองตื่นรู้รู้เท่าทันสื่อต่างๆที่อยู่รอบตัวเราค่ะ